สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราสามคนทำในเรื่องที่ค่อนข้างจะท้าทายตัวเองอีกแล้ว
ค่ะ
นั่นก็คือจะพูดเรื่องจำนำข้าว ซึ่งเรา
ค่ะ
ท้าทายจริง
ทั้งหมดเราทั้งสามคนนี้
เราทั้งหมดรู้เรื่องดีมาก
รู้เรื่องดีมากแต่ไม่เป็นไรนะคะเรา
<laughs> ค่ะ
ๆค่ะ
เราจะไม่ได้ใช้ความรู้จากตัวเราเองนะคะแต่ว่ามีนักวิชาการหลายท่านเขียนเรื่องนี้นะคะมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยผู้ที่ไม่เห็นด้วยและแขกก็คิดว่า
ค่ะ อา ค่ะ
เออเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่นักวิชาการหลายๆท่านนะคะออกมาเขียนบทความแสดงความคิดเห็นแขกก็จะแบ่งออกเป็นเท่าที่เท่าที่แขกหาบทความมาได้นะคะก็จะมีบทความของอาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์นะคะที่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ออกมาอธิบายว่าเออการรับจำนำข้าวดีอย่างไรมีข้อดีอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นฝ่ายที่โปรแล้วก็จะมีฝ่าย pro แล้วมีฝ่าย
ค่ะ อา
con นะคะ
ค่ะ
ฝ่าย con ที่เป็นบทความที่ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะคะก็คือเป็นบทความของอาจารย์วิโรจน์ ณ ระนองซึ่งเป็นนักวิชาการจาก
ค่ะ
ที ดี อาร์ ไอ ที่ก็จะมาชี้ให้เห็นว่าบทความที่การนโยบายจำนำข้าวเปรียบเทียบกับการประกันราคาข้าวของพรรคประชาธิปัตย์มีข้อดีข้อเสียจะมีข้อบกพร่องจะมีใครเข้าถึงใครไม่เข้าถึงละเอียดมากถ้ามีเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ไปอ่านเองแต่ว่าบทความที่เขียนมาแล้วก็สรุปทุกอย่างไว้ด้วยกันนะคะก็เป็นบทความของอาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ซึ่งเพิ่งจะตีพิมพ์ไปเมื่อวันที่ห้านี่เองนะคะวันที่
อา
ค่ะ
ห้าเดือนเอ่อพฤศจิกายนนี้แหละค่ะทางมติชน
ค่ะเว็บไซต์ประชาไท
ทางเว็บไซต์ประชาไทแล้วก็มีในลงในมติชนก่อนนะคะแล้วก็ประชาไทเอามาลงอีกคืออาจารย์นิธิเนี่ยสรุปรวบยอดทั้งโปรทั้งคอนเข้าด้วยกัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเออมันเป็นการเปลี่ยนประเทศไทยด้วยการรับจำนำข้าวเพราะฉะนั้นแขกคิดว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าถ้าเราจะพูดละเอียดทั้งหมดเนี่ยเขาคงเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าเราลำเอียง
อืม ค่ะ อา
ทำไมไม่พูดถึงเอ่อความคิดเห็นของนักวิชาการที่เขาชี้จุดบกพร่องของนโยบายจำนำข้าวแขกก็บอกว่าเอ่ออาจารย์นิธิเนี่ยได้สรุปมาอยู่ในบทความของอาจารย์และเดี๋ยวแขกจะอ่านผ่านจากบทความของอาจารย์นิธิแต่ถ้าอยากอ่านละเอียดนะคะเราก็ชี้เป้าให้แล้วนะคะว่าไปอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ของอาจารย์วิโรจน์นั่นแหละน้องหรือว่าอ่านของอาจารย์อรรถจักรสัจยานุรักษ์ก็ได้ซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อต้านซะทีเดียวแต่กำลังจะชี้ให้เห็นเออเขาเรียกว่าอะไรพลวัตของความเป็นชาวนาในสังคมไทยทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปถึงบทความอาจารย์นิธิเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินกันมากก็คือว่าเอ๊ะทำไมรัฐจะต้องเข้าไปแทรกแซง
ค่ะ
การการตลาดราคากลไกการตลาดมันก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าข้าวเนี่ยเป็นสิ่งที่แขกเคยพูดในรายการคิดเล่นเห็นต่างว่าเป็น political business เป็นข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะเหมือนยางพาราเหมือนอ้อย
ค่ะ
อืม ค่ะ
ข้าวไม่เคยเป็นพืชที่รัฐไม่เข้ามาแทรกแซงอย่างใดอย่างหนึ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อตัวของรัฐไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
มาพร้อมกับการค้าข้าว
อา
นั่นก็คือว่าเราเริ่มค้าข้าวอย่างเป็นล่ำเป็นสันเมื่อเราไปเซ็นสนธิสัญญาเบลริง
ค่ะ
การเซ็นสนธิสัญญาเบลริงทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างการเซ็นสนธิสัญญาเบลริงทำให้ มีแรงงานจีนค่ะซึ่งเป็นแรงงานอิสระเนี่ยทะลักเข้ามาในสยามเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วแรงงานเหล่านี้นะคะไม่ได้สังกัดอยู่กับมูลนายการที่ไม่สังกัดอยู่กับมูลนายก็หมายความว่าพวกนี้มาเป็นกุลี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้นะรัฐไทยเนี่ยใช้แรงงานจากการเกณฑ์แรงงานไพร่จากมูลนายต่างๆก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพรัฐไทยและในการเซ็นสัญญาเบลริงก็ทำให้รัฐไทยได้ค้าข้าวกับต่างประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐไทยในเวลานั้นก็เลยไปบุกเบิกใช้วิธีการเปิดที่นาใหม่ๆแล้วก็ปล่อยไพร่ให้ไปทำนาแล้วให้ไพร่เหล่านั้นเสียภาษี
ค่ะ
แล้วรัฐเนี่ยขายข้าวเอาเงินจากการขายข้าวไปจ้างกุลีจีนมาทำงาน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นี้จะเห็นว่าชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพที่เกิดมาพร้อมกับโลกาภิวัตน์เกิดมาพร้อมกับการค้าระหว่างประเทศ
อืม ค่ะ
และเกิดมาพร้อมกับการแทรกแซงของรัฐมาตั้งแต่แรก
อืม
อืม
คือประเทศไทยไม่ได้เกิดมาก็มีทุ่งรวงทองอยู่เลยนะคะมัน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเหมือนเมื่อ
ใช่
อืม
วานเราก็พูดเรื่องนาในบาหลี
แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ว่ามันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการค้าข้าวเนี่ยเป็นการค้าที่ถูกผูกขาดโดยรัฐ
มาตลอด
ด้วยซ้ำไป
อืม
อ่า
ค่ะ อา
มันถูกผูกขาดโดยรัฐต่อมาเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองระลอกเอาอย่างนี้ดีกว่าในสมัยรัชกาลที่ห้าเรามีการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์และนั่นทำไมจึงมีการเลิกทาสเพื่อเราจะให้มีแรงงานที่ไปทำนา
ค่ะ
แล้วรัฐไม่ต้องมาใช้แรงงานแต่ไปเอาสินค้าจากประชาชนที่ไปทำนานั้นน่ะมาในรูปของภาษีแทน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อีกระลอกหนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อเราเป็นประชาธิปไตยมีรัฐบาล
อืม
แล้วเราก็มีสินค้าหลักของประเทศเพราะตอนนั้นเรามีชาวนานึกภาพว่าจากรัชกาลที่ห้ามาจนถึงหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสามสองเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมีชาวนาเยอะแล้วนะคะแล้ว
ค่ะ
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 ก็มีข้าวเป็นรายได้หลักแล้วเราก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นค่ะเราจะต้องมีการชดเชยค่าที่เราแพ้สงคราม
อืม
อืม
ด้วยข้าว
ค่ะ
นั่นก็เป็นอีกระลอกหนึ่งที่รัฐจะต้องเข้าไปแทรกแซงเรื่องข้าวเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตลอดประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยไม่มีว่า
ค่ะ
ข้าวไม่มีความสำคัญกับการเมืองอีกระลอกหนึ่งเมื่อเรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเวลาเหลือแค่หกนาทียังไม่ถึงบทความอาจารย์นิธิ
ยังไม่ทันอ่านบทความ
<chuckles> กรรมเอ๋ย <laughs>
เมื่อเรามีการปฏิวัติเขียวคือ
ค่ะ
ค่ะ
หลัง สองพันห้าร้อย มีมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติก็มีการทำนาแบบเข้มข้น
ค่ะ
คือทำเพื่อขายรัฐแล้วรัฐบาลก็เข้ามามีนโยบายมีทั้งการพยุงราคาข้าว มีทั้งการรับจำนำข้าว
ค่ะ
มีทั้งการกำหนดพรีเมียมข้าว การกำหนดพรีเมียมข้าวก็คือรัฐบาลยกเลิกภาษีการค้าข้าวให้กับตัวเอง จะได้ไปขายในต่างประเทศได้ในราคาถูก จะได้ไปแข่งขันในตลาดโลกได้ แต่พรีเมียมข้าวเนี่ยคืออะไร พรีเมียมข้าวคือการกดราคาข้าวในประเทศให้ต่ำด้วย กดราคาข้าวในประเทศให้ต่ำเพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่กรรมกรตอนนั้นเศรษฐกิจในเมืองก็เจริญใช่ไหมคะ ก็มีกรรมกรที่ต้องซื้อข้าวกินไม่ได้ทำนาแล้วนี่
ค่ะ
กรรมกรเนี่ยได้รับค่าแรงต่ำ เมื่อกรรมกรได้รับค่าแรงต่ำรัฐจะต้องกดราคาข้าวในประเทศให้ต่ำเพื่อที่กรรมกรจะได้มีเงินไปซื้อข้าว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วนายทุนไม่ต้องขึ้นค่าแรง
อื
อ
นี่เป็นื
ม
มเป็นการช่วย
การช่วยเหลือนายทุนทางอ้อม
ค่ะ
ค่ะ
และนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมชาวนาไทยถึงจนซ้ำจนซากจนไม่รู้จบ ก็เพราะว่ามันเป็นการแทรกแซงจากรัฐนี่แหละนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เรามีนโยบายการพยุงราคาข้าวครั้งแรกในสมัยรัฐบาลคึกฤทธิ์
ค่ะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องการจำนำข้าว การจำนำข้าวที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่รัฐเนี่ยเข้าไปบอกว่าเออชาวนาไม่ต้องรีบขายข้าวหรอก ก็เอามาจำนำก่อน เพราะว่าถ้ารีบขายก็โดนพ่อค้าคนกลางกดราคาใช่ไหมฮะ
อาใช
ค่ะ
่
ก็เอามาจำนำไว้กับรัฐ เพื่อที่พอเออเอาเงินไปหมุนก่อนพอมันพ้นฤดูเก็บเกี่ยวแล้วราคาข้าวมันสูงขึ้นก็ค่อยมาไถ่ถอนจากจากจากรัฐบาล
ค่ะ แล้วเอาไปขาย
นำไปขายค่ะ
แล้วเอาไปขายแต่มันมีข้อบกพร่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่เบียร์ไอการจำนำข้าวแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งก็คงต้องไปหาอ่านเองในบทความต่างๆ
ค่ะ
ทีนี้การในสมัยทักษิณก็เหมือนกัน ก็มีการจำนำข้าว ก็มีเรื่องสต็อกลมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีปัญหากัน แต่ว่าเริ่มได้ผลมากขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการวิจัยออกมาบอกว่ารายได้ของของชาวนาก็เพิ่มขึ้น แต่พอมาในสมัยพรรคประชาธิปัตย์ก็เปลี่ยนเป็นการประกันราคา
ค่ะ อา
ซึ่งจริงๆแล้วก็มีกลุ่มนักวิชาการที่ทำงานวิจัยป้อนให้บอกว่าเอ้แบบนี้มันก็น่าจะดีนะ มันก็เหมือนกับว่าการประกันราคาก็หมายความว่า สมมติมันมีราคากลางว่าเกวียนละ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะ แต่ว่าพ่อค้าซื้อ เจ็ดพัน พอพ่อค้าซื้อ
ค่ะ
เจ็ดพัน ปุ๊บรัฐบาลไปชดเชยให้ชาวนา สามพัน บาท
ค่ะ
เพื่อให้ชาวนาอยู่ได้ แต่ที่รัฐบาลบอกว่าไม่ไม่ไปไม่ไปจำนำเนี่ยให้เอาแค่รายได้ประกันไปชดเชย ให้ชาวนาไม่ไม่ยากจนจนเกินไปเนี่ยเพื่อที่จะไม่เป็นการ encourage ให้ชาวนาขยายการทำนาต่อไปพี่เบียร์
อืม
เข้าใจปะเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าเป็นชาวนามันจนดักดักดานจนซ้ำซาก ให้ชาวนาเนี่ยมีรายได้ประมาณหนึ่งแล้วก็จะได้ลดลดการทำนาลง
ค่ะ
แล้วก็หันไปทำอาชีพอย่างอื่น แต่ระหว่างสามปีห้าปีที่ชาวนายังหาอาชีพอื่นไม่ได้ก็มีรายได้ที่ไปประกันรายได้ไง
ค่ะ
เป็นเหมือนกับว่าให้เวลาชาวนาที่จะปรับตัว
อืม
เพื่อที่จะเพราะว่าการทำนารัฐบาลที่ทำนโยบายเนี่ยก็มองว่าการทำนาทำแล้วขาดทุนจะทำไปทำไมอะ
อ้าวแล้วใน
แล้วทำไม
แล้วใครจะเป็นคนทำ
ที่สุด
อ่ะ
ก็จะหมดนาหรือเปล่า
อ่ะเขาจะให้เป็นอย่างนั้นไงพี่เบียร์เพราะว่าถ้ามีการทำนามากอะรัฐบาลก็ต้องลงทุนในการไปไปพยุงชีวิตชาวนามากขึ้นนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มนี้ก็รู้สึกเอ้ามันไม่แฟร์นี่ทำไมรัฐบาลจะต้องทุ่มทุ่มทุนไป
ค่ะ
ประคองชาวนามากเกินไปเพราะว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขามีชาวนา ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐเข้าไปอุ้มได้แต่ของไทยมีชาวนา สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐก็อุ้มไม่ไหวเพราะฉะนั้นวิธีคือไม่ใช่ว่าไปทำให้มีชาวนามากขึ้นควรจะต้องทำให้มีชาวนาน้อยลงเพราะฉะนั้นการประกันรายได้เนี่ยคือซื้อเวลาให้ชาวนาจะได้ไปเปลี่ยนอาชีพอื่นเท่านั้นอันนี้นี่คือแขก
เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่านมาจากของอาจารย์วิโรจน์
ค่ะ
ณ ระนองนะคะ
ค่ะ
แต่การจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เหมือนที่ไหนเลยคือไม่เหมือนรัฐบาลที่ผ่านมาด้วยเพราะว่ารับทุกเม็ด
อืม ค่ะ
อืม
อย่างของเอ่อรัฐบาลทักษิณเนี่ยไม่ไม่ได้รับทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นแขกถึงคิดว่าจริงๆแล้วการใช้คำว่าจำนำข้าวเนี่ยผิด
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสวัสดิการที่รัฐบาลเนี่ยทุ่มงบประมาณของรัฐ ไป เอ่อสร้างตลาดสร้างราคาใหม่อ่ะพี่เบียร์มันขาดทุนแน่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่คือสวัสดิการไง
ค่ะ ค่ะ
สวัสดิการไม่หวังผลกำไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแขกถึงคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เรียกนโยบายนี้ว่าการจำนำข้าวอ่ะเราเรียกว่าเป็นสวัสดิการให้กับชาวนา
ค่ะ
เป็นการสร้างชีวิตใหม่ให้ชาวนานั่นแหละ
สร้าง อ่าอันนี้สร้างชีวิตใหม่หนึ่งเพราะว่ามันเป็นเป็น concept เดียวกันกับการสร้างบ้านให้คนจนมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
concept เดียวกันกับ Public House
ค่ะ
เป็น concept เดียวกันกับการมีโรงพยาบาลรัฐบาลที่เราจ่ายสามสิบบาท
ค่ะ
รัฐบาลยังไงก็ขาดทุนแต่ถามว่าขาดทุนเพื่ออะไรขาดทุนเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีเวลาที่จะเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็
ถูก
empower ตัวเองขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชาวนาเมื่อเขาขายข้าวได้ราคาแพงขนาดเนี้ยต่อให้รัฐขาดทุนแสนล้านก็เถอะแต่ถามว่าแสนล้านที่รัฐขาดทุนเนี่ยรัฐกำลังจะเข้าไปช่วยสร้างอนาคตของคนอีก generation หนึ่งที่อาจจะเป็นลูกชาวนาเป็นหลานชาวนา
ใช่แล้ว
ซึ่ง
นั่นก็คือ
ค่ะ
สุดท้ายก็
สวัสดิการ
มันคือรัฐสวัสดิการซึ่งสุดท้ายก็อาจจะได้ผลอย่างเดียวกันก็คือว่าถ้าชาวนาขายข้าวได้มากไม่ขาดทุนนะคะขายได้ในราคาที่ดีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โดยที่รัฐอาจจะยอมขาดทุนสองแสนล้านก็ยังได้เลยทำไมเราจะขาดทุนสองแสนล้านไม่ได้เพื่อให้ประชาชนประชากรของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่แล้วดิฉันก็ต้องย้อนถามกลับไป
ค่ะ
ค่ะ
ใครๆเขาถามกันนะคะแล้วทำไมเราเคยเอาเงินไปทุ่มให้กับคนที่ล้มบนฟูกตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็นเรื่องเดียวกันทีนี้เมื่อชาวนาเขามีคุณภาพชีวิตดีอย่างนี้แล้วเขามีเงินอยู่ในมือแล้วเนี่ยเขาก็ส่งลูกเข้าโรงเรียนดีๆได้ลูกเขาอาจจะเป็นแพทย์ก็ได้
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นวิศวกรก็ได้และอีกหน่อยเนี่ย
ค่ะ
ที่นามันอาจจะลดน้อยลงจริงๆอาจจะไปทำนาขั้นบันไดให้นักท่องเที่ยวดูแบบบาหลีขำๆก็ได้ใช่ไหมขายข้าวแล้ว
ค่ะ
แต่นี่มันหมายความว่าคุณต้องทอดระยะเวลาให้คนได้สั่งสะสมทุนแล้วก็สั่งสมศักยภาพ
อืม ค่ะ อืม
ด้วยตัวเองด้วยแล้วเงินที่อยู่ในมือชาวนาเนี่ยค่ะแสนล้านสองแสนล้านที่บอกว่ารัฐขาดทุนเนี่ยมันไปไหนพี่เบียร์
อืมมันจะไปไหนได้คุณมันก็ไปอยู่กับประชากรน่ะเออ
มันก็ต้องอยู่กับตลาดไง
ก็ต้องมีการใช้จ่ายเกิด
มันก็
ใช
ต้องไป
ขึ้น
่
ส่งลูกเข้าโรงเรียนเอาไป
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อรถกระบะซื้อปุ๋ยซื้อปัจจัยการผลิตอื่น
มันก็หมุนเวียนกันไป
อืม
ๆซื้อที่ดินแล้วแขกไม่รู้ว่าหมุนกี่รอบด้วยนะพี่เบียร์
อ่ะ
ค่ะ
มันจะทำให้เกิด
อืม
circle ในตลาดเนี่ยอีกกี่รอบไม่รู้ว่าเงินมันไม่ได้แบบไปดาวอังคารนี่คะสองแสนล้าน
เดี๋ยวก็ไปซื้อรถคันแรกทำรถติดอีก
<laughs> มันมันไม่ได้ไปดาวอังคารแต่เงินที่ไปอุ้มสถาบันการเงินไปไหนคะพี่เบียร์
อุ้ยไปไหนไม่รู้อะค่ะไปไปยัดฟูกให้เขาล้ม
อ่าเพราะฉะนั้น
จะได้นุ่มๆเวลาล้ม
นุ่ม
อาจารย์นิธิเนี่ยก็เลยบอกว่า อาจารย์มีคำคมเลยนะคะบอกว่าการจำนำข้าวของรัฐบาลซึ่งแขกอยากจะใช้คำว่าสวัสดิการของรัฐที่มอบให้กับชาวนาเนี่ยในรูปของการรับจำนำข้าวเนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์นิธิบอกว่าเพราะรัฐบาลกำลังทำอะไรที่มีความสำคัญสุดยอดในการเปลี่ยนประเทศไทยหนทางย่อมไม่ราบรื่นเป็นธรรมดาทีนี้มาดูซิ
อืม อืม
ว่าทำไมอาจารย์นิธินะคะถึงบอกว่า มันเป็นการเปลี่ยนประเทศไทยนะคะอาจารย์บอกว่าเออ
ค่ะ
ที่รัฐบาลบอกว่าขาดทุนเนี่ยอาจารย์บอกว่ารัฐบาลตั้งใจจะขาดทุนมาตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่า มันเป็นสวัสดิการแบบที่แขกพูดนะคะ ทีนี้จะขาดทุนบักโกรกแค่ไหนผมไม่ทราบแต่มีนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งประมาณว่าไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่น ล้านซึ่งยังน้อยกว่าเงินที่รัฐบาลต้องจ่ายออกไปในการประกันราคา
อือหือ
ในสมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ซึ่งรั่วไหลมากกว่าอีกซึ่งตามตัวเลขเนี่ยตอนนโยบายประกันราคาเนี่ยขาดทุนไป เก้าหมื่น ล้านนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวเลขนี้จะเชื่อได้แค่ไหนผมไม่ทราบนะคะสมมุติว่านักเศรษฐศาสตร์ประเมินต่ำไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขาดทุน หนึ่งแสนล้านเงิน หนึ่งแสนล้านจากงบประมาณแผ่นดินหลายล้านล้านบาทเพื่อช่วยชาวนาซึ่งมีจำนวนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศจะเป็นไรไปเล่าครับ ปัญหามาอยู่ว่าช่วยแล้วได้ผลอะไรและอย่างไรต่างหากเช่นชาวนามั่นใจว่ารายได้ของตนจะสูงขึ้นเขาไปลงทุนในอะไรอีกบ้างที่จะให้ผลดีแก่เขาในระยะยาวส่วนการที่เงินจำนวนหนึ่งนำไปซื้อมอเตอร์ไซค์หรือปิกอัพหรือต่อเติมบ้านเรือนนั้นอย่าได้คิดว่าเขาเอาเงินที่ได้มาใช้ในทางฟุ่มเฟือยเป็นอันขาดเพราะทั้งสามอย่างนี้เป็นการลงทุนทางธุรกิจไปพร้อมกับการเลื่อนสถานภาพทางสังคมนะคะ
อืม
และอาจารย์ก็บอกว่า อันที่จริงประเทศที่พัฒนาแล้วนั้นทุ่มงบประมาณลงไปสนับสนุนหรือออกกฎหมายปกป้องคนในอาชีพเกษตรเกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปเกาหลีใต้และญี่ปุ่นแต่ประชาชนส่วนใหญ่ที่ไม่ใช่ชาวนาไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรกลับสนับสนุนนโยบายเช่นนี้ด้วยซ้ำเหตุใดนโยบายทำนองเดียวกันจึงถูกคนชั้นกลางและชนชั้นนำไทยคัดค้านอย่างหนัก ส่วนหนึ่งของคำตอบก็คือในประเทศพัฒนาแล้วชาวนาหรือเกษตรกรมีจำนวนน้อยมากประมาณ สี่ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคนทั่วไปจึงไม่รู้สึกถึงผลกระทบของนโยบายแต่คนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คอยความช่วยเหลือในเมืองไทยมีจำนวนมากกว่ากันมากความช่วยเหลือใดๆที่จะบังเกิดผลแก่เขาจริงต้องมีสัดส่วนพอสมควรในทรัพย์สาธารณะเป็นธรรมดาคนไทยชั้นกลางขึ้นไปจึงอ่อนไหวต่อการช่วยชาวนามากเป็นพิเศษแล้วก็มองนโยบายเหล่านั้นด้วยความระแวง แต่เหตุผลที่สำคัญไปกว่านั้น
อืม
ไม่ใช่เรื่องเสียดายเงินนะคะอาจารย์นิธิบอกว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของชนชั้นนำไทยที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะก็เพราะว่าต้องการเก็บชาวนาไว้ภายใต้อุปถัมภ์ของตนตลอดไป แยกชาวนาออกเป็นปัจเจกบุคคลตัวเล็กภายใต้การนำของปราชญ์ชาวบ้านที่สยบยอมต่อระบบ ส่วนที่เหลือมองไม่เห็นประโยชน์ของชาวนามากไปกว่าเป็นแรงงานราคาถูก เพราะถึงอย่างไรสินค้าที่พวกเขาผลิตก็มุ่งไปที่ตลาดต่างประเทศอยู่แล้ว นะคะอาจารย์บอกว่ารัฐบาลเดินถูกทางแล้วตามทัศนะของผมนะคะ เพราะรัฐบาลกำลังทำอะไรที่มีความสำคัญสุดยอดในการเปลี่ยนประเทศไทย หนทางจึงไม่ราบรื่นเป็นธรรมดานะ
เย่ดิฉันเย่ให้อาจารย์นิธิค่ะ
นะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นของอาจารย์นิธิค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ